โอรสราช กษัตริย์รุ่น กำลังหาทุน ภูมิฐาน ด้าน ยุทธนา วิชาการ ล่าเนื้อสมัน ดังเช่นสมิง
สิบนิ้วกราบบา ปองราชบุตร ผู้สูงที่สุด ศักดิ์ศรี นามมังวาทะ จะเอ่ยเด่นนักเพอที อยู่กับทรงศรี ทรงยิ่ง นี่สร้างให้เป็นลีเจน ผู้เจจัด ผู้ทรงอำนาจ อยู่เหนือ ทหารเชี่ยวชาญพวกนั้นชวนเชื่อใครผิดนี่ต้องเป็นเหยื่องามยิ่ง
ระเบียบทั้ง ดาบทวนเรียนจนที่ทวน ท่าทางจดจำขึ้นใจ ใส กระจ่างจดจำขึ้นใจ ใส กระจ่าง ไม่ให้พายพัง พาดพิง ชอบเห็น โลหิต ติดโลหะ นี่คือ สัจจะ คนจริง
ก็ฉันถวายพระพรพระไทยพระเจ้าค่ะ
เจริญสุข ข้าพเจ้า มีนามว่ามังสินทู
พระองค์ท่านณบัดนี้หม่อมท่านมังวาทะ ได้สอนวิชาเพลงดาบเพลงทวน ก็จนครบแล้ว เหลือสิ่งใดที่พระองค์ท่านนั้นประสงค์โปรดบอกก้าวหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะ
พระแสงดาบและพระแสงทวน ข้าเรียนจนสำเร็จเสร็จสิ้น แต่มีเพียงหนึ่งสิ่งที่ข้าอยากจะร่ำเรียนเพิ่มเติม นั่นก็คือพระแสงขวาน
พระองค์อยากจะเรียน ทางด้านขวา คงไม่ได้ดอกหม่อมท่านไม่ถนัดทางด้านนี้แต่ถ้าพระองค์ท่านนั้นอยากเรียน ทูลบอกเสด็จพระบิดาสิพระเจ้าค่ะจะได้หาคนดีมีฝีมือมาทูลสอนพระองค์ท่าน
เป็นความคิดที่ดี เพราะอนาคตในภายภาคหน้า ข้าจะต้องสืบต่อสมเด็จพระราชบิดา ควรจะเรียนครบ ทุกกระบวนท่า จะเดินทางขึ้นเฝ้าองค์พระบิดารามินรอคยีจะดีกว่า
เชิญเสด็จเถิดพระเจ้า
เจ้ามังเอ๋ยมังสิ ทุกเอ่ย ไม่อยู่ช้า จะขึ้นเฝ้า องค์ราชา เอ่ยในครานี้ เล สวย
มังสินโท ขึ้นไปเฝ้า องค์พระบิดารามิน ชมบทบาทการแสดงจากน้องโตโต้ พระเอกอภิวันท์ อัญชลีครับ
พระบิดาองค์รามิน เอ่ยไม่สิ้นชื่อ ราษฎรต่างนับถือ เอ่ยกันทั่วหน้า เล่ สวยปอง
ขึ้นไปเฝ้า องค์พระบิดา